ลิเวอร์พูลเปิดโผ 22 แข้งลุยแชมเปี้ยนส์ลีก 2025-26 ริโอเอ็นกูโมฮาติดทัพ ลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศรายชื่อ 22 นักเตะชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2025-2026 ครับ โดยมีชื่อของดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นกูโมฮาติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรก หงส์แดงจะประเดิมสนามเกมแรกที่แอนฟิลด์ครับพบกับแอตเลติโกมาดริดในวันพุธที่ 17 กันยายนนี้ลิเวอร์พูลยังมีเกมลีกเฟสที่ต้องเจอทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริด PSV ไอโฮเฟนและคาราบักในบ้าน ส่วนเกมเยือนครับก็ถือว่าสุดหินไม่ว่าจะเป็นกาลาตาซาราย ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อินเตอร์มิลานและโอลิมปิกมาร์เซย ขุมกำลังของลิเวอร์พูลครั้งนี้ครับนำโดยตัวหลักครบครันครับทั้งอลิสซงเบเกอร์เฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แอนดรูโรเบิร์ตสัน เจเรมี่ฟิมปง อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลและกองหน้าตัวเก่งอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคดี้กักโปและอเล็กซานเดอร์อิซัก การมีชื่อของดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นกูโมฮาก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจที่แฟนบอลกำลังจับตามอง ว่าจะสร้างสีสันบนเวทียุโรปได้มากน้อยเพียงใด ในเส้นทางลุ้นความสำเร็จของหงส์แดงซีซั่นนี้